กราบเรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพนะคะ และก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ กลุ่มพวกเรานะคะจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ข้อมูลทางการบัญชีเพื่อการตัดสินใจนะคะ สมาชิกในกลุ่มนะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ 1นะคะ นางสาวกัญติมาห้วยไผ่นะคะ 2 นางสาวพัชรีหิรัญพิษนะคะ 3 นางสาวจุฑามาศแก้วจินดานะคะ ค่ะเชิญรับชมวิดีโอนะคะ ให้ความรู้ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับหัวข้อแรกนะคะ คือการใช้ข้อมูลทางการบัญชีเพื่อการตัดสินใจนะคะ การตัดสินใจนะคะ เป็นหน้าที่หลักนะคะที่สำคัญของฝ่ายบริหาร ซึ่งหน้าที่หลักของผู้บริหารนะคะ จะต้องประกอบไปด้วยการวางแผน การควบคุม และการตัดสินใจนะคะ ในการตัดสินใจของฝ่ายบริหารนะคะ จะต้องเลือกทางเลือกที่ดีที่สุด ตัวอย่างเหตุการณ์ที่ฝ่ายบริหารต้องนำมาตัดสินใจนะคะ เช่น สินค้าและบริการชนิดใดควรที่จะนำมาผลิต วิธีการผลิตเป็นอย่างไร ช่องทางการจัดจำหน่าย แล้วก็แหล่งและเวลาที่ควรจัดซื้อวัตถุดิบ การนำเครื่องจักรใหม่มาทดแทนเครื่องจักรเดิม การจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูกันถึงขั้นตอนการตัดสินใจนะคะ ในกระบวนการตัดสินใจนะคะ โดยหลักการแล้วจะแบ่งออกเป็น 6 ขั้นตอนใหญ่ ๆ ดังนี้นะคะ คือ 1 นะคะ การแจกแจงปัญหา 2 กำหนดขอบเขต 3 กำหนดทางเลือก 4 รวบรวมข้อมูล 5 การตัดสินใจ และ 6 นะคะ ติดตามและประเมินผลค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องหัวข้อการวิเคราะห์ส่วนต่างนะคะ การวิเคราะห์ส่วนต่างนะคะ เป็นวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวเลข โดยพิจารณาการเปลี่ยนแปลงตัวเลขเกี่ยวกับรายได้และค่าใช้จ่ายในแต่ละทางเลือกนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยต้นทุนที่เกี่ยวข้องนะคะ ต้นทุนจม ต้นทุนค่าเสียโอกาส และต้นทุนที่สามารถหลีกเลี่ยงได้ค่ะ ค่ะ และในหัวข้อนี้นะคะ จะเป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆนะคะ การวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆนะคะ ประกอบไปด้วย 5 สถานการณ์นะคะ ก็คือ 1 นะคะ การตัดสินใจเกี่ยวกับการรับคำสั่งซื้อพิเศษ 2 นะคะ การตัดสินใจเกี่ยวกับการผลิตเองหรือซื้อจากภายนอก 3 นะคะ การตัดสินใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ร่วม 4 การตัดสินใจเกี่ยวกับการใช้ปัจจัยการผลิตที่มีอยู่อย่างจำกัด และ 5 นะคะ การตัดสินใจเกี่ยวกับการยกเลิกหรือการเพิ่มส่วนต่างงาน หรือสายการผลิตค่ะ ค่ะ ต่อไปมาดูเรื่องสถานการณ์กับการตัดสินใจนะคะ ประเภทของสถานการณ์นะคะ แบ่งออกเป็นแยกย่อยดังนี้นะคะ 1นะคะ คือความแน่นอน ความแน่นอนนะคะ คือสภาพการดำเนินงานของธุรกิจที่ข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์ จนสามารถรู้ถึงผลที่เกิดขึ้นได้อย่างไม่มีข้อสงสัยใดๆ 2นะคะ ความเสี่ยง ความเสี่ยงคือผลที่เกิดขึ้นภายใต้เหตุการณ์หรือสถานการณ์อย่างหนึ่ง ซึ่งอาจจะเกิดผลได้หลายกรณี แต่กิจการสามารถหาค่าความน่าจะเป็นของผลที่จะได้รับจากสถานการณ์นั้นได้ล่วงหน้า โดยวิธีการสร้างสถิติในการกำหนดค่าความน่าจะเป็น 3 นะคะ ความไม่แน่นอน ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในรูปแบบต่างๆ ซึ่งอาจคาดผลลัพธ์นั้นได้ว่าความน่าจะเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด และเกิดขึ้นในรูปแบบใดและทิศทางใดบ้างค่ะ ค่ะ 4 นะคะ 4 คือการตัดสินใจเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ คือกิจการใดๆก็ตาม ถ้าหากผลิตสินค้าประเภทหนึ่งไม่ได้เต็มที่ตามความสามารถที่ผลิตนะคะ แต่จะพยายามผลิตสินค้าอีกประเภทหนึ่งเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่กิจการนั้น 5 นะคะ การตัดสินใจลดประเภทสินค้าหรือแผนก การตัดสินใจลดประเภทสินค้าที่มีผลต่อการดำเนินงาน การขาดทุนอยู่เสมอ จำเป็นต้องพิจารณาว่าสินค้าชนิดนั้นคงยังมีผลกำไรผันแปรหรือไม่ ถ้าหากยังไม่มีกำไรผันแปรจึงสามารถนำไปชดเชยต้นทุนคงที่ และธุรกิจยังไม่มีโครงการลงทุนหรือแผนงานที่จะผลิตสินค้าชนิดอื่น ๆ ที่มีกำไรมากกว่า ธุรกิจก็ควรจะทำการผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าชนิดนั้นต่อไป ค่ะ การตัดสินใจภายใต้สถานการณ์เหล่านั้นนะคะ แบ่งได้เป็น 3 กรณีคือ 1. การตัดสินใจภายใต้ความแน่นอนนะคะ เป็นการตัดสินใจที่ทราบผลลัพธ์ การตัดสินใจล่วงหน้าอย่างแน่นอนแล้วว่า ถ้าเลือกทางใดทางหนึ่ง ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร 2. การตัดสินใจภายใต้ความเสี่ยง การตัดสินใจที่ทราบผลลัพธ์ของการตัดสินใจน้อยกว่าการตัดสินใจภายใต้สถานการณ์ที่แน่นอน แต่พอจะคาดคะเนความน่าจะเป็น หรือโอกาสที่น่าจะเกิดขึ้นได้ 3. การตัดสินใจภายใต้ความไม่แน่นอน เป็นการตัดสินใจที่ไม่สามารถคาดการณ์ผลลัพธ์และโอกาสหรือความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นได้เลย ค่ะ ต่อมาเรามาดูเรื่องการใช้ต้นทุนในการตัดสินใจกันนะคะ ในการดำเนินการหรือการทำธุรกิจต่างๆนะคะ การตัดสินใจทุกกรณีจะต้องถือเอากำไรเป็นสิ่งที่สำคัญ กล่าวคือกิจการนะคะจะต้องมีกำไรที่เพียงพอให้กิจการดำเนินอยู่ได้ การวางแผนการดำเนินงาน จึงต้องมีวิธีการหรือมีจุดมุ่งหมายคือกำไรหรืออัตราผลตอบแทนที่เหมาะสม การใช้ต้นทุนในการตัดสินใจจะประกอบด้วยต้นทุนส่วนที่เพิ่มขึ้น ต้นทุนส่วนที่เพิ่มขึ้นนะคะ เป็นทั้งต้นทุนผันแปรและต้นทุนคงที่ที่เพิ่มขึ้นจากเดิม เนื่องจากการดำเนินกิจการเพิ่ม หรือการเปลี่ยนแปลงการดำเนินกิจการ ต้นทุนที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจได้แก่ ต้นทุนที่แตกต่าง ต้นทุนในอนาคต และต้นทุนค่าเสียโอกาสค่ะ 2 นะคะ การตัดสินใจผลิตสินค้าเองหรือซื้อสินค้าจากภายนอก ต้นทุนส่วนที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากมาจากกิจการทำการผลิตสินค้าเอง ซึ่งอาจเป็นการจ่ายเงินสดซื้อเครื่องมือ เครื่องใช้วัตถุดิบ ค่าแรงงาน และต้นทุนคงที่อื่น ๆ ไปเปรียบเทียบกับการซื้อสินค้าจากบุคคลภายนอก ถ้าซื้อจากบุคคลภายนอกสูงกว่ากิจการควรจะทำการผลิตสินค้าเอง แต่ถ้าต่ำกว่าก็ไม่ควรที่จะทำการผลิตเอง 3. การตัดสินใจพิจารณาเปลี่ยนแปลงราคาขายสินค้า ถ้าต้นทุนที่เกี่ยวข้องมีการเปลี่ยนแปลงและธุรกิจต้องการกำไรในจำนวนที่เท่าเดิม ราคาควรเปลี่ยนแปลงเท่ากับต้นทุนที่เปลี่ยนแปลง แต่ในทางปฏิบัติเป็นไปไม่ได้เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงราคาขายจะทำให้กำไรเพิ่มขึ้นหรือลดลง ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณการขายว่าจะผันแปรกับราคาขายมากน้อยเพียงใด 4 นะคะ การตัดสินใจปิดโรงงานชั่วคราวหรือไม่ ในการวิเคราะห์เพื่อพิจารณาว่าควรปิดกิจการชั่วคราวหรือไม่ จึงจะต้องพิจารณาจากต้นทุนคงที่ เมื่อปิดกิจการหรือค่าใช้จ่ายในการปิดกิจการยังคงทำการผลิตต่อไป กรณีใดที่มีการขาดทุนน้อยกว่า ธุรกิจก็ควรตัดสินใจเลือกกรณีนั้น การวิเคราะห์จุดที่ธุรกิจควรปิดกิจการชั่วคราว สามารถใช้วิเคราะห์จุดคุ้มทุนช่วยในการตัดสินใจได้ 5 นะคะ การตัดสินใจจากการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างต้นทุนจำนวนกำไร การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างต้นทุนจำนวนและกำไรจะใช้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์ต่อการกำหนดกลยุทธ์ของธุรกิจได้ในหลาย ๆ เรื่องนะคะ 6. การตัดสินใจว่ากิจการควรรับคำสั่งซื้อพิเศษหรือไม่ เมื่อคำสั่งซื้อพิเศษเข้ามาในกิจการ เกณฑ์การตัดสินใจ ถ้าจะรับคำสั่งซื้อพิเศษคือกำไรผันแปรของกิจการจะต้องมากกว่าต้นทุนคงที่ที่เพิ่มขึ้น ผู้บริหารตัดสินใจรับคำสั่งซื้อ ถ้ากิจการมีกำไรมากขึ้น แต่ถ้าผู้สั่งซื้อพิเศษมีการต่อรองราคาลง ผู้บริหารก็สมควรที่จะต้องหาข้อมูลเพื่อช่วยในการตัดสินใจว่าจะรับคำสั่งซื้อพิเศษหรือไม่ 7 นะคะ การตัดสินใจขายหรือทำต่อไปค่ะ ค่ะ เรามาดูกันในหัวข้อสุดท้ายนะคะ คือการใช้ข้อมูลต้นทุนเพื่อการตัดสินใจนะคะ การใช้ข้อมูลต้นทุนเพื่อการตัดสินใจ มีขั้นตอนการตัดสินใจ 3 ขั้นตอนดังนี้นะคะ 1. การพิจารณาเกี่ยวกับการผลิตต่อหรือขาย หลักการตัดสินใจสำหรับกรณีการผลิตต่อหรือขายนะคะ ให้เลือกใช้หลักการตัดสินใจจากวิธีต้นทุนส่วนต่าง เป็นการใช้หลักการนำต้นทุนของทางเลือกหนึ่งเปรียบเทียบกับอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งในการเปรียบเทียบกับอีกทางเลือกหนึ่ง จะช่วยให้เกิดการนำมาซึ่งการตัดสินใจได้ค่ะ 2. การตัดสินใจยกเลิกสายการผลิต การตัดสินใจยกเลิกสายการผลิต จะใช้วิธีต้นทุนที่หลีกเลี่ยงได้ กับต้นทุนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยพิจารณาเปรียบเทียบระหว่างยอดขายที่ลดลงจากการยกเลิก เลือกผลิตภัณฑ์ใดกับต้นทุนที่หลีกเลี่ยงได้ของผลิตภัณฑ์นั้น หากยอดขายที่ลดลงมีมูลค่ามากกว่าต้นทุนที่หลีกเลี่ยงได้ ก็ไม่ควรยกเลิกการผลิตสินค้าชนิดนั้น และ 3 นะคะ การตัดสินใจภายใต้ข้อจำกัดนะคะ ในการจัดการอาจมีสิ่งที่เป็นอุปสรรคทำให้องค์กรไม่บรรลุเป้าหมายตามที่ต้องการได้ทุกๆอย่าง การประยุกต์ใช้สมการเชิงเส้นเพื่อการตัดสินใจภายใต้ข้อจำกัด ความสำคัญ เพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิผลมากที่สุด โดยกิจการจะใช้กำไรส่วนเกินในการพิจารณาเลือกผลตอบแทนที่สูงสุด จากทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดในการตัดสินใจค่ะ ค่ะ จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ พวกเราก็ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ข้อมูลทางการบัญชีเพื่อการจัดการนะคะ ได้ให้ความรู้ได้ให้ทุกๆคนนะคะ เข้ามาศึกษาหาความรู้ได้จากวิดีโอนี้นะคะ และขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ